เรามาเริ่มติวนะคะสำหรับคลังข้อสอบ Level สาม ของเรานะคะ ข้อที่ หนึ่ง เนี่ย บอกว่า teacher says raise your hand อ่ะมาดูคำศัพท์คำนี้นะคะ ทบทวนเสียงอ่านไปด้วยในตัวเลยนะคะ say s e a เป็นสระ a s a say เติม s ไปด้วยเพราะว่าประธานก็คือคำว่า teacher มีจำนวน หนึ่ง คนนะคะ ดังนั้นกริยาต้องเติม s หรือ es ด้วยเสมอนะคะอ่ะ raise แปลว่ายก ยกอะไรคะ your hand มือนะคะ ยกมือภาพไหนคะ ตอบข้อ B boy นะคะอ่ะข้อที่ สอง ค่ะ เหมือนเดิมเลย teacher says line up อันนี้นะคะ ทบทวนเรื่องของอาเสียงอ่านนะคะ I คร่อมกับ e แบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าเสียงจะอ่านเป็นสระ I ดังนั้น L L L I line ตบเสียงท้ายที่เหลืออยู่คือตัว N line นะคะ ตัวนี้ก็อ่านเป็น U เสียงอะ P P O อะพอ up นะคะ line up คือการตั้งแถวค่ะ ข้อ ตอบข้อ C นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ สาม นะคะ ข้อที่ สาม บอกว่ามีลักษณะก็คือเป็นการพูดระหว่างคนสองคนนะคะ นั่นก็คือ doctor กับ Jane นะคะอ่ะทีนี้ doctor พูดว่าอะไร Jane บอกว่า I've ซึ่งตัวย่อตัวนี้ ve นะคะ มันจะมาจากคำว่า have เหมือนเราพูดว่า I have I have a headache อันนี้เป็นสำนวนจำไว้เลยนะคะ A C H E อ่านว่า h ไปเติมกับอะไรก็ตามนะคะ มันจะแปลว่าปวด ทีนี้ปวดอะไรล่ะ ก็ต้องไปดูข้างหน้าค่ะ อย่างเช่นคำนี้ก็คือ headache แปลว่าปวดหัวนะคะ ดังนั้นเมื่อฉันตอบไปว่าฉันมีอาการปวดหัว คุณหมอควรจะถามว่าอะไร ข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นสำนวนท่องจำกันไว้ได้เลยนะคะ What's the matter ทำไมถึงอ่านว่า matter มาทบทวนเสียงอ่านนิดนึงนะคะ M A a แล้วก็ T T M A T mat ต่อไปค่ะ อีกเสียงหนึ่งค่ะ T T E R เป็นสระเออนะคะ อืมทอเออ t matter นะคะ What the matter เป็นสำนวนค่ะ แปลว่า อ่า เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นหรอ แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ are you fine คุณเหมือนเวลาเราตอบว่า เหมือน อ่า มันจะคล้ายๆกับการที่ทวนเราพูดว่า I am fine ที่แปลว่าฉันสบายดี พอมาเป็นคำถามนะคะ เขาก็จะใช้คำว่า are you fine แปลว่า คุณสบายดี แล้วก็เติมให้เป็น yes no question ค่ะ ไหม อ่ะ ข้อต่อไปค่ะ do you have a fever นะคะ F E ในที่นี้เป็นสระ e นะคะ V V E R เป็นสระเออ อ่านว่า for e f w e v fever แปลว่ามีไข้นะคะ Do you have a fever แปลว่าคุณมีไข้ แล้วก็เป็น W H question นะคะ ขึ้นต้นด้วย do you ดังนั้นก็ใช้คำว่าไหมเติมเข้าไปข้างหลังนะคะ คุณมีไข้ไหม ต่อไปค่ะ ข้อ D dog ค่ะ ถามว่า what did you eat what ก็คืออะไร did เป็นรูปอดีตค่ะ บ่งบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นไปแล้ว you คุณ eat กิน แปลค่ะ คุณกินอะไรมานั่นเองนะคะอ่ะเมื่อเจนตอบว่าฉันมีอาการปวดหัวดังนั้นข้อที่ควรจะเป็นคำตอบคือข้อ ข้อ A ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ สี่ ค่ะ Tim ate a lot of seafood yesterday คำนี้นะคะ A คร่อมกับ E มาแบบนี้อีกแล้ว พอเมื่อ A คร่อมกับ E ปุ๊บ มันจะเป็นเสียงอ่านสระตัวที่อยู่ข้างหน้านั่นก็คือตัว A แล้วก็เสียงนี้คือ T เธอเลยอ่าน R A T ate ate เป็นรูปอดีตนะคะกริยาช่องที่ สอง หรือรูปอดีตของคำว่า eat นะคะ ที่แปลว่ากิน Tim ate a lot of seafood กิน seafood seafood ก็คืออาหารทะเลนะคะ a lot of แปลว่ามากค่ะนะคะกินจำนวนมากเลย yesterday ก็แปลว่าเมื่อวานนี้ มาต่อนะคะ today ที่แปลว่า วันนี้ ก็เลยเกิดอะไรขึ้น he has จุดจุดจุดเขามีอาการอะไรคะอ่ะลองมาดูเมื่อสักครู่เมื่อข้อที่ สาม สอนไปแล้วว่า เมื่อเจอคำว่า age เราจะสามารถเดาได้เลยว่าเป็นอาการของการปวด รอบนี้ปวดอะไรเอ่ย ข้อ A an ear ache ear ค่ะ หู หูปวด ปวดหูนั่นเองนะคะ a cold a cold แปลว่าอ่ามีอาการเป็นหวัดอะค่ะ เป็นหวัดนะคะ neck ache neck ache อ่าอีกแล้วค่ะ neck คือคอ ดังนั้นก็อาการก็คือปวดคอ แล้วก็เออไดแบบนี้เลยค่ะ ไดเออเลีย เลียนะคะ แปลว่าอ่าท้องเสียค่ะ ท้องเสีย ต่อไปนะคะ ข้อที่ ห้า ค่ะ Jack failed fail F E A L for A L fail fail เป็นรูปอดีตของคำว่า fall ที่แปลว่า ตกหล่นนะคะ Jack fell down when he arrived home home แปลว่า บ้าน arrive แปลว่า มาถึง อ่ะ มาถึงที่เป็นอดีตแล้วด้วย เพราะว่าเติม d เข้าไปนะคะ เมื่อกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ บวก ed อันนี้ทบทวนนะคะ ก็จะกลายเป็นรูปอดีตขึ้นมา จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตขึ้นมาเลยทันทีนะคะอ่ะ เมื่อแจ็คนะคะ ตกลง เมื่อ เมื่อตอนที่เขามาถึงบ้านนะคะ ก็แปลง่ายๆว่าแจ็คนะคะอ่าหกล้มลงเมื่อตอนที่มาที่บ้านนะคะ he had เอาอีกแล้วค่ะ มีอะไรคะ เกิดอะไรขึ้น on his knee ตัวนี้เรารู้จักกันอยู่แล้ว kn เป็นเสียงเน ee เป็นเสียง e นะคะ น e knee knee ตัวนี้แปลว่าเข่าเกิดอะไรขึ้นที่เข่าของเขาคะ ตอบ he has a จุดๆ on his knee ข้อแรกค่ะ ข้อ A a wound a wound แปลว่าแผลค่ะ a pill แปลว่าเม็ดยาค่ะ หรือยาเม็ดก็ได้นะ อ่า slider ก็คือ slider อะค่ะ อ่ะ ต่อไป an accident แปลว่าอุบัติเหตุนะคะ ข้อเนี้ยถ้ามองแบบเขาเรียกว่ามองแบบลึกเกินเกินไปก็จะมองว่าอ่ะตอบว่าอุบัติเหตุก็น่าจะเป็นไปได้ ตอบว่าแผลก็น่าจะเป็นไปได้ แต่รูปภาพเขาระบุมาแล้วว่าเกิดอะไรคะ a wound เมื่อตอนที่หกล้มก็เลยเกิดเป็น a wound นะคะ ตอบข้อ A ข้อต่อไปค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ข้อที่ หก ค่ะ ถามว่า how do we call a person who sells something at the shop? How อย่างไร call ง่ายมากเลยนะคะอ่ะ how แปลว่าอย่างไร call แปลว่าเรียก person บุคคล บุคคลที่ทำไมคะ sell ขาย ขายอะไร ขาย something at the shop ขายที่ร้านค้า ค่ะ ทีนี้เราลองแปลให้เป็นภาษามนุษย์ของเราดูซิ เขาจะพูดว่าอะไรคะอ่าเราจะเรียกบุคคลที่ขายสิ่ง ขาย ขายจุดๆที่ร้านค้านะคะ เพราะ at แปลว่าที่ ที่ร้านค้าเนี่ยว่าอย่างไร อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ อ่านค่ะ customer customer ข้อที่หนึ่ง customer แปลว่าลูกค้าค่ะ ต่อไป seller เหมือนจะใช่นะคะ ถ้าเราไม่รู้จักคำศัพท์นี้มีโอกาสนะ ที่จะตอบคำนี้ถ้าได้ยินแค่เสียงอ่าน แต่ตัวนี้ค่ะ sailor แปลว่านักเดินเรือค่ะ หรือนักแล่นเรือก็ได้อะนักแล่นเรือ นักเดินเรือได้หมดเลยค่ะนะคะ ก็คือพวกที่เขาขับเรือนั่นแหละค่ะ ต่อไป shopkeeper นะคะ keeper นะ เคยถ้าเล่นเกมก็จะได้เคยได้ยินเนาะ bomb keeper คือตัวที่ทำไมคะ เก็บนะคะ เก็บระเบิดนั่นเองเนาะ ดังนั้น shopkeeper ก็คือคนอ่าเก็บร้านก็ก็คือคนดูแลร้านนั่นแหละค่ะ shopkeeper คือคนขายของที่ร้านน่ะนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้ waiter waiter ตัวนี้ค่ะ แปลว่า อ่า บริกร แล้วต้องเป็นบริกรชายด้วยนะ อ่ะ เพราะว่าเป็น waiter ถ้าเป็นบริกรหญิงก็จะเป็น wait แล้วก็เติมความเป็นหญิงเข้าไปโดยเติม อ่ะ โดยเติม อ่า T R E S S นะคะ เลยอ่านเป็น waitress อันนี้ก็จะกลายเป็นบริกรหญิงนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ เจ็ด ค่ะ ถามว่าอ้อข้อที่ หก เฉลยนะคะ shopkeeper ค่ะ ข้อที่ เจ็ด ค่ะ what do you want to be มาแล้วค่ะ what do you want to be ค่ะ เป็นสำนวนแปลว่า คุณอยากเป็นอะไรในใน in the future future แปลว่า อนาคต เราจะเป็นอะไรกันดีคะ ตอบข้อดูข้อที่ หนึ่ง ค่ะ you want to be a soldier อันนี้แค่ดูโดยใช้ไหวพริบในการตอบคำตอบก็ไม่ใช่แล้ว เพราะเมื่อถามด้วย you นะคะ ต้องตอบด้วยคำว่า I แต่อันนี้ก็ดันตอบ you เหมือนเดิมดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่แหละ ข้อต่อไปค่ะ ข้อ B boy เขาบอกว่า I want to be อ้าวมาดีมากเลยค่ะ ในเมื่อถาม want to be นะคะ เวลาตอบก็ตอบ want to be an architect เป็นสถาปนิกนะคะ เป็นสถา ปนิกนะคะ ก็คือพวกนักออกแบบอะค่ะ ต่อไปข้อ C my father wants to be a teacher ดันไปตอบเอาใครคะ my father พ่อของฉัน ข้อ D dog ค่ะ I will grow old ฉันก็จะ grow ค่ะ G R O W grow แปลว่าเติบโตนะคะ grow แปลว่าเติบโตนะคะ แต่เขาบอกว่าเติบโตแบบแก่ขึ้นนะคะ ฉันจะเติบโตแบบแก่ขึ้น มันก็ไม่ใช่คำตอบอีกอยู่ดี ดังนั้นข้อนี้นะคะ ตอบข้อ B boy นะคะ ข้อที่ แปด ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ถามค่ะ what is a place ทำไมข้อนี้อ่าน place จำไว้เลยนะคะ C E ที่ลงท้ายอะค่ะ ก็คือมันจะออกเป็นเสียงเหมือนเสียง S นะคะ เหมือนเสียง S เซอร์เซอร์เซอร์นะคะ P per L L A คอม E บอกแล้วว่าเป็นสระ A แล้วก็ถ้าลงท้ายด้วย C E ก็คือออกเสียงเหมือนตัว S นะคะ ดังนั้นตัวนี้ก็เลยอ่านพอรอ A สอ place นะคะ อ่ะ ต่อไป where แปลว่าที่ซึ่งค่ะ อ่ะ ที่สถานที่ไหนที่ซึ่ง you see the display of item from old days ที่ไหนคะที่เราจะเห็นการจัดแสดงค่ะ display ตัวนี้นะคะ ท่องศัพท์ไว้เลยนะคะ แปลว่าจัดแสดงค่ะ จัดแสดงอะไรเอ่ย มาเจอคำศัพท์คำนี้ค่ะ old day จัดแสดง item item สิ่งของนะคะ เหมือนเวลาเราเล่นเกมอ่ะก็จะมี item เป็นมีสิ่งของอันนั้นอันนี้ใช่ไหมคะ อ่านี่เหมือนกัน old day old แปลว่าเก่าแก่นะคะ เก่าหรือแก่นั่นเองเนาะ แล้วก็ day แปลว่าวัน วันที่มันเก่าแก่ เขาจะจัดแสดงอยู่ที่ไหนคะ ข้อ A ค่ะ museum อ่านตามแล้วท่องจำได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ museum museum แปลว่าพิพิธภัณฑ์ค่ะ P hospital ค่ะ แปลว่าโรงพยาบาล แล้วก็ bakery shop ก็ร้านเบเกอรี่ง่ายๆเลย workshop คือร้านที่ทำงานนะคะ อ่ะ ข้อนี้ตอบข้อ A ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ เก้า ค่ะ Where do you go to borrow books อุ้ยอันนี้ง่ายมากเลยค่ะ Where แปลว่าที่ไหน you คุณ go ไป to borrow แปลว่ายืม ยืมอะไรคะ book หนังสือ คุณไปยืมที่ไหนคะ ข้อ A hospital ค่ะ โรงพยาบาล อ่าคำไหนที่นักเรียนยังจำคำศัพท์ไม่ได้ให้จดลงไปนะคะ ให้จดเป็น list คำศัพท์เอาไว้ในสมุดได้เลย ต่อไป market ตลาดค่ะ market library ค่ะ ห้องสมุด และสุดท้ายค่ะ temple ก็คือวัด สรุปว่าเราไปยืมหนังสือที่ตอบข้อ C cat นะคะ library ข้อที่ สิบ ค่ะ ถามต่อเลย where do you go to buy fruits and vegetables? Where แปลว่าที่ไหน ที่ไหนที่คุณ go ไป ไปทำอะไรคะ buy แปลว่า ซื้อ ซื้ออะไรคะ fruit ผลไม้ค่ะ แล้วก็ and ก็คือและ vegetables แปลว่าผัก อ่าสองตัวนี้นะคะสองตัวนี้ท่องจำไว้ได้เลยนะคะ เจอบ่อยๆ ประจำประจำเลยนะคะ เราไปซื้อที่ไหนคะ ข้อ A อ่านว่า market M A R เป็นสระ R K K E A T T market นะคะ M A M R มาคอ A T ket market นะคะ ข้อที่ สอง ค่ะ police station T I O N นะคะ อ่านออกเสียงว่าชั่นนะคะ police station ก็คือสถานีตำรวจ ต่อไปนะคะ อ่ะวิมีคำตอบซ้ำค่ะทุกคน market market เหมือนกันเลยนะคะแล้วข้อสุดท้ายค่ะสักครู่ข้อไหนก็ได้ค่ะ จะตอบข้อ A หรือข้อ C ก็ได้นะคะ ข้อที่ สิบเอ็ด ค่ะ เขาจะถามว่า which words contains the same vowel sound แปลว่าอ่าข้อใดนะคะ which แปลว่าข้อใดสิ่งไหน อันไหน which word แปลว่าอ่าคำคำในข้อใด contain ประกอบด้วย same แปลว่าเหมือนกัน same แปลว่าเหมือนกัน vowel sound vowel แปลว่าสระค่ะ แล้วก็ sound แปลว่าเสียง อ่ะ อันไหนคะ เป็นเสียงที่เหมือนกัน อ่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ train สระ a ใช่ไหมคะ tray สระอะไรคะ a tree e e อันนี้แน่นอนค่ะ เป็นไฟบังคับอ่านว่า e e อ่านเป็นสระ e นะคะ ข้อต่อไปค่ะ shine pine เพราะบอกไปแล้วว่า i กับ e คอมคอมอยู่กับตัวอักษรแบบนี้ค่ะ มันจะอ่านเป็นชื่อของตัวที่อยู่ข้างหน้านะคะ อันนี้โดยส่วนใหญ่เนาะ สามารถใช้หลักการนี้ในการเดาคำอ่านเบื้องต้นได้นะคะ อ่ะ แล้วข้อสุดท้ายค่ะ mail ข้อต่อไปค่ะ อันนี้อ่านว่า leaps p แล้วก็ ee เมื่อสักครู่สอนไปแล้วเป็นสระ e นะคะ อันนี้ค่ะ bro สระ o brew tone อ้าว เลือกเอานะคะ สรุปข้อนี้ตอบข้อข้อ สี่ cat ข้อ สอง ค่ะ When I grow up I really want to เมื่อ เมื่อตอนที่ฉัน grow up ก็คือเติบโตขึ้น อ่า เติบโตขึ้น ฉัน want to ต้องการ ฉันต้องการอะไร ต้องการอะไรจริง ๆ นะคะ อ่ะ ลองดูนะคะ want to play แปลว่าเล่น want to see มองดู want to play เล่น want to study อันนี้นะคะ ตัว I จะต้องเป็นพิมพ์เล็กนะคะ want to จุดๆ in a music group ในกลุ่ม กลุ่มเพลง อ่า ฉันต้องการที่จะทำอะไรในกลุ่มเพลงคะ เมื่อฉันโตขึ้นฉันต้องการที่จะเล่นนะคะ ในกลุ่ม ในกลุ่มของดนตรี and enjoy music
And enjoy music enjoy ที่แปลว่าสนุกนะคะ กับ music เป็นสำนวนค่ะ music อะไรเอ่ย music week นะคะ แปลว่าสัปดาห์ดนตรี ตอบข้อ A นะคะ
ข้อที่ สิบสาม ค่ะ I love meeting and talking to people ฉันรัก love แปลว่ารัก รักการประชุมนะคะ and talking พูดคุยค่ะ to people people ก็คือผู้คนนะคะ I am ฉันเป็นอะไรคะ เป็นยังไงคะ ข้อ A shy แปลว่าขี้อาย bossy ค่ะ ก็คือนิสัยแบบเหมือนจู้จี้ก็ได้นะ ชอบสั่งการอย่างเงี้ย บงการเหรอจะแรงไปไหมอ่ะประมาณนั้นค่ะ bossy ก็คือนิสัยมันเป็นเหมือนพวกบอสก็คือชอบจัดการแบบเจ้ากี้เจ้าการอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ kind ค่ะ สุขุมใจดีมีเมตตานะคะอ่ะบอกว่าใจดีมีเมตตาก็ได้อะแล้วก็ friendly ค่ะ เป็นมิตรค่ะ เป็นมิตรอ่ะชอบพบปะผู้คนชอบการประชุมตอบข้อ D dog ค่ะ ข้อที่ สิบสี่ นะคะ I don't like อ่ามาแล้ว ฉันไม่ชอบ ไม่ชอบอะไร talking in front of class ฉันไม่ชอบพูด in front of แปลว่าหน้าหน้า class ค่ะ ห้องเรียนนะคะ I am จุดๆๆฉันมีพฤติกรรมเป็นยังไง ข้อ A shy แปลว่าขี้อาย ข้อ B good at art แปลว่า เยี่ยมดี ดีใน art art คือศิลปะนะคะ bossy อ่ะบอกไปแล้วเจ้ากี้เจ้าการบงการได้หมดเลย confident แปลว่ามั่นใจ คนไม่ชอบพูดหน้าชั้นเรียนแปลว่าเป็นคน A ค่ะ shy ขี้อาย ข้อต่อไปค่ะ Which sport use a racket and shuttlecock นะคะอ่ากีฬา กีฬาใดที่ use ใช้ racket นี่เลยค่ะ racket and shuttlecock นี่เลยค่ะ shuttlecock นะคะ กีฬาอะไรง่ายมาก ข้อ A ฟุตบอล ข้อ B basketball ข้อ C แบดมินตัน ข้อ D เทนนิส อันนี้ตอบง่ายมากนะสำหรับอ่าเลเวลสามนะคะ ข้อสอบง่ายๆเลเวลสาม part ที่ หนึ่ง ก็คือตอนที่ หนึ่ง ช่วงที่ หนึ่ง นะคะ สิบห้า ข้อแรกก็จบกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ สิบห้า ข้อหลังในอีกคลิปหนึ่งนะคะ